ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น เปิดดวงชะตา 5 ราศีรวยทรัพย์รวยวาสนา ดวงเปล่งออร่ามหาเศรษฐี ซึ่ง 5 ราศีต่อไปนี้ ช่วงนี้ดวงชะตารวยทรัพย์ รวยวาสนา มีวาสนาคอยหนุนนำ การเงินให้ดีเยี่ยม ดวงชะตาเปล่งประกาย ออร่าเศรษฐีคนใหม่เลยทีเดียว จะมีราศีใดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ราศีสิงห์ ความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไร ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย เพราะต้องทำงานเองทุกอย่าง แต่ก็คุ้มค่า การเงินในช่วงนี้ เงินทองไหลมาเทมา แต่จะไหลมาแบบเอื่อยๆ แบบเรื่อยๆ มาช้าแต่มาทีละก้อน ต้องใช้เวลานานหน่อย แต่ได้เงินอย่างแน่นอน ความรักคนมีคู่ แม้ว่าตัวจะอยู่ใกล้ แต่ใจก็ลอยไปไกล ส่วนใหญ่คิดแต่เรื่องงาน ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย คนโสดมีโอกาสได้เจอ ได้พูดคุยกับใครบางคน แต่ความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้ามากนัก 2. ราศีพฤษภ อุปสรรคที่มีจะเริ่มหายไป โชคใหญ่กำลังจะเข้ามา หากช่วงที่ผ่านมาใครเจออุปสรรคปัญหา ขอให้สู้ๆ เพราะความสำเร็จเริ่มเข้ามากระชิดตัวคุณแล้ว การเงินถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีพฤษภ เพราะการเงินเริ่มดีขึ้นมาก ผลประโยชน์รายได้จะเริ่มเข้ามาในช่วงนี้ ความรักคนมีคู่ แม้ว่าจะเบื่อเบื่อกันบ้าง เพราะความรักจืดจาง แต่ก็ไม่ปล่อยมือจากกันแน่นอน คนโสดมีเกณฑ์ได้คุยกับใครบางคน แต่ยังไม่ถึงขั้นสานสัมพันธ์เป็นเรื่องเป็นราว 3. ราศีเมษ ในช่วงนี้ชีวิตของคุณเหมือนต้องเหนื่อยและต้องลุ้นอยู่ประจำ งานที่ทำไม่ง่ายเลย แต่ถ้าคุณทุ่มเทให้เวลาและยอมเหนื่อยมากกว่าปกตินิดนึง รับรองว่าผ่านฉลุยอย่างแน่นอน ส่วนการเงินรายได้รายรับผลประโยชน์มากขึ้น การเงินดีมากขึ้นเรื่อยๆ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ความรักคนมีคู่ ธรรมดาของคนมีคู่ก็จะมีการทะเลาะหรือไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็เป็นเหตุเล็กน้อยเท่านั้น คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นรัวๆ 4. ราศีกัน การงานยังต้องเหน็ดเหนื่อยต่อเนื่องจากช่วงที่ผ่านมา คุณต้องผ่าลมฝนพายุ เจอด่านงานหนักโหดๆหลายงาน แต่คุณก็ยังยิ้มได้ แม้ว่าจะเหนื่อยมากก็ตาม แต่สุดท้ายคุณจะได้ผลอานิสงส์ผลดีจากความไม่ย่อท้อของคุณอย่างแน่นอน การเงิน คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง รายได้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ห่วงแต่เรื่องรายจ่ายที่เข้ามาเยอะเหลือเกิน ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักส่วนใหญ่อย่างราบรื่นดี มีบ้างที่เถียงกัน แต่ก็เถียงกันเล็กน้อยไม่มีอะไร คนโสดมีโอกาสได้ความรู้จักกับใครบางคนในแง่มุมที่ลึกซึ้งมากขึ้น 5. ราศีกรกฎ เหนื่อยต่อเนื่องเลยจ้า สำหรับในช่วงนี้การงานของชาวราศีกรกฎต้องเจองานมากมาย เจอโจทย์ยาก งานหนัก แถมมีคู่แข่งที่โหดๆอีกต่างหาก ส่วนการเงินรายได้ยังไหลมาเทมา เข้ามามากพอสมควร เรื่องรายได้นี้ไม่ต้องเป็นห่วง แต่รายจ่ายก็โหดมากเช่นกัน ความรักคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลกัน แต่คนรักกับคุณก็ยังคงเกื้อกูลสนับสนุนกันในทุกด้านของชีวิต คนโสด ช่วงนี้ทำงาน ทำไปทำมา จะเจอความรักเพราะการทำงาน ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะหากพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ